สวัสดีค่ะทุกคนอ่าวันนี้ก็ อ่าไม่มีอะไรมากก็อยากมาเล่าให้ฟังนะคะ เล่าเรื่องอะไรรู้ไหม เรื่องที่โพสต์ไว้ที่ว่าไปสมัครเป็น Influencer ใน ใน ในในนั้นนะคะในเว็บอีกเว็บหนึ่งนะคะ เป็น Influen โอ้ยโทษที เป็น Influencer ก็คือหมายถึงว่า รีวิวสินค้า ทีนี้เห็นเขาพูดกันในโลกโซเชียลว่า Influencer เมืองไทยกำลังเข้าไป ในเว็บร้านค้าปลีกร้านหนึ่งที่ขายบนออนไลน์ในเว็บ ซึ่งเป็นของประเทศนะคะ ประเทศสหรัฐอเมริกา ทีนี้แม่แหม่มก็เลยมีความสนใจว่าเอ้ย มันเข้าไปยังไงอะไรเงี้ย บางคนบอกว่าเข้าไปมันก็ค่อนข้างจะยากนิดนึงไม่ง่ายและก็ไม่ยาก ก็เลยอยากลองดูก็เลยมาเล่าให้ทุกๆคนฟังค่ะว่าการเข้าไปเป็น Influencer คืออะไร คือการเข้าไปรีวิวสินค้าในแพลตฟอร์ม สมมุติว่ามีร้านค้าปลีกร้านหนึ่งหรือซูเปอร์มาร์เก็ตหรือ department store ที่เขาวางสินค้าไว้เยอะมากนะคะที่เป็น shop ในร้านแต่อันนี้มันเป็นเว็บไซต์อ่ะทีนี้คำว่าไปเป็น Influencer คือเราเรารีวิวสินค้าเหมือนถึงว่าเรามีสินค้านั้นๆอยู่ แล้วเราก็ไปรีวิวรีวิวคือไปเล่าให้ฟังว่าเราซื้อสินค้าชนิดนี้มานะคะจากไหน เพราะอะไรเราถึงซื้อทำไมเราถึงหลงไหลใน ในสินค้าในผลิตภัณฑ์ตัวนี้ ก็ไปรีวิวแต่ที่สำคัญที่มันจะยากนิดนึงสำหรับสำหรับแม่แหม่มนะคือ ภาษาอังกฤษค่ะ เออ ซึ่งภาษาอังกฤษน่ะเทียบได้ว่าเราอยู่ชั้นอนุบาลเลยทีเดียว อนุบาลหนึ่งอนุบาลเนี่ยมีสามสามชั้นนะ นี่อยู่อนุบาลหนึ่งก็เลยอ่ะเข้าไปครั้งแรกก็เข้าไป เห็นเขาเห็นคนเขาบอก Influencer เมืองไทยไปกันเยอะอย่าไปกันเยอะไปแล้วนู่นนั่นนี่ แต่เราก็ไม่ได้หวังว่าเฮ้ยไปแล้วจะได้ตังค์จะต้องมีตังค์จะต้องได้นู่นได้นี่ เราเห็นว่ามันมันมันยาก เออเขาบอกมันยากนะ มันเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดนะ มันจะต้องผ่านมันต้อง ทำ port ดีๆอ่าทำคลิปทำ port เหมือน portfolio เหมือนนักศึกษาค่ะเฮ้ยมันก็ตื่นเต้นเว้ย ด้วยอายุอานามเราเราจะทำได้ไหมอะไรอย่างนี้ ก็เลยไปดูค้นๆดูว่ามันเข้าไปสมัครที่ไหน ครั้งแรกเว้ยเฮ้ย ขอโทษนะ อาจจะพูดแบบกันเองนิดนึง ไม่ทางการมาเล่าให้ฟังสนุกสนุกครั้งแรกเลยไม่ผ่าน เออ ไม่ผ่านซึ่งแม่แมปก็เองก็มีผู้ติดตามในโซเชียลก็เยอะนะ ผ่านอย่าง YouTube ก็ผ่านแล้วพันกว่าคน อ่า ก็ก็โอเคแล้วในอีก อ่าแพลตฟอร์มหนึ่งแพลตฟอร์มสีดำก็ผ่านมีคนตั้ง สามหมื่นเก้าพัน ผู้ติดตามยังอยู่ในนี้ในแอปสีฟ้านะคะ สีน้ำเงินสีฟ้านี่ก็มีผู้ติดตาม หกเจ็ด พันคน แล้วก็มีเยอะก็ก็หลายใน แล้วก็ในใน ไอ จี หรือ Instagram ก็มี คนผู้ติดตาม พันกว่าคนนั่นแหละแม่แหม่มก็เลยมั่นใจว่าผ่านครั้งแรกคีคีเข้าไปโอ้โหภาษาอังกฤษล้วนๆปวดเทศมาก นะคะ ไม่ผ่านเออก็เออช่างมันคงไม่ผ่านหรอกแล้วเราไม่ใช่แบบมืออาชีพเราก็ทำคลิปทำ creator แนะนำเด็กๆไม่ได้หวังอะไรแล้วก็มีความรู้อะไรแล้วก็มาแบ่งปันเด็กๆไปแล้วก็เออไปลองเขาดู สามอาทิตย์ถึงเกือบสี่อาทิตย์อ่ะเราก็เลยว่าเอ้ยลองไปดูซิอะไรอย่างเงี้ยอ่าซึ่งลูกๆก็บอกว่าเอ้ยแม่ไอเปลี่ยน bio ของตัวเองสี่ไปทำแบบแบบทดสอบว่าเราจะเป็นอะไรเราได้เป็นผู้ตัวเอก E N E N T J E N S T J อะนะคะก็ไปเปลี่ยนแล้วทีนี้เราก็ไปเข้าไปใหม่ เออเข้าไปใหม่เฮ้ยเขาให้กรอกก็ผ่าน เสร็จแล้วให้ส่งรูปส่งอะไรเฮ้ยผ่านพอผ่านเสร็จก็ดีใจก็รอทีนี้จะทำคลิปเราจะทำคลิปยังไงดีเพื่อ present ตัวเองเหมือนส่ง port เลยอ่ะครั้งแรกส่ง port ก่อนว่าเราเขาก็จะไปตามดูเรานะเป็นสามอาทิตย์เลยละมั้งบางคนก็ก็ไม่นานค่ะบางคนก็ผ่านเลยอะไรเงี้ยแต่ของแม่แหม่มอ่ะเขาคงไปตามดูในแบบสื่อโซเชียลต่างๆอะไรเงี้ยเขาก็ให้กรอกกรอกเสร็จกรอกว่าเป็นอยู่ที่ไหนอะไรยังไงนะคะเบื้องต้นเดี๋ยวจะมีมาเล่าให้ฟังต่อกรอกผ่านเย่ดีใจก็ได้อัพรูปเข้าไปนี่ยังไม่จบแค่นี้นะยังมีต่ออีกขั้นตอนอีกเยอะค่ะเดี๋ยวมาเล่าให้ฟัง